เรียงแล้ว โอ้ แซงแล้วครับแซงแซงอย่างโหดเลย
มีการแซงกันขึ้นบ่อด้วยครับ
แซงกันขึ้นปากบ่อมันมากเลยค่ะ
ยอดสุดยอด
ฝุ่นตลบอบอวนเลยตอนนี้ วุ้นไม่รู้ว่าจะหมุนไปทางไหนตอนนี้มันมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง มาทางนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งอีกตอนนี้เวียนหัวไปหมดแล้วแล้วเดี๋ยววุ้นจะซูมไปใกล้ๆนู้นฝั่งนู้นยิ่งดงเลยค่ะดงสิบล้อเลยแต่วุ้นเคยไปถ่ายแล้วรอบนึง แต่ฝั่งนี้วุ้นยังไม่เคยถ่ายวุ้นก็เลยมาถ่ายก่อน มาให้ชมบรรยากาศฝั่งนี้ก่อน ห้วยอะไรนะห้วยตลาดใช่ไหม
อ่างเก็บน้ำไม่ตลาด
ห้วยตลาดอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด ที่ว่าเป็นสวนอยู่ข้างหลังสวนนกใช่ไหมเออวุ้นบอกถูกอยู่นะนึกว่าบอก เอฟ ซี ผิด พี่เทก็ข้ามไปเทฝั่งนู้นค่ะ มาดู มาดูตอนขึ้นบ่อโหดๆกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีบ่อนี้แหละโหดกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย ดินหล่น ถนนลื่นฝั่งนู้นก็จะเป็นที่มันยุบหมดแล้วค่ะ ทีมงานนี้ดูไปมีแต่รถสีแดงเลยเนาะ
ทีมงานไอ้มดแดงจอมพลัง
ใครตั้งชื่อให้
เขาเขาบอก
อ๋อ ไอ้มดแดงจอมพลัง
ทีมงานไอ้มดแดงจอมพลังครับ สีแดงล้วนๆเลย
เอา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 โอ้ยเอา